ทีเนี้ยทุกอย่างทีใหญ่ตีดอ้ะกล่องเสียมันไี่มันนี่เมา่อไรของยะมันไี่มันนี่เต๋อไรกระหวยตายฟอร์กออมบ่ตามันนี่โอ้เหฮะาตามันนี่อะดูรีบกว่า